สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เรามาที่ ไร่อรุณวิทย์รีสอร์ทนะครับนี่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  ทางเข้า นี่ฝั่งนี้เห็นไหม ยินดีต้อนรับ เขาน้อยสามสองใช่ไหม โอเค เข้ามาถึงรีสอร์ทแล้วนะ ตัวคิว ห้องยี่สิบสาม ตรงนู้นใช่ไหม เออก็บรรยากาศดีนะ ร่มรื่น ไร่อรุณวิทย์รีสอร์ทตรงนี้เป็นลาน กีฬา ยินดีต้อนรับสู่ภาคอีสาน เหมือนเพื่อนมาตั้งแต่เมื่อวานเป็นไงบ้าง นอนไหนอ่ะ อ๋อ <laughs> ธรรมดานานๆเจอกัน รีสอร์ทรีสอร์ทรีสอร์ท อ่ะเริ่มเลยนะ เริ่มเริ่มเริ่ม อันนี้มันยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อสักหน่อย อ่ะตับหวาน เจียวขมขม โอ้ ผมใจเบาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวเข้ามา โอ้ อ่อนจวดเลย มาเลี้ยงรุ่น เขาน้อยสามสอง มาก่อนหมู เดี๋ยวรอหมูกัน ครับเพื่อนๆก็เริ่มมานะครับมาทักทายป๋าพาชิมนะครับมากินซอยจุกันนะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนเอกวัฒน์นะครับจากอำเภอปราสาทนะครับมา กินซอยจุด้วยกันนะครับสวัสดีครับเพื่อน ครับเสี่ยหน่องของเพื่อนๆนะครับ นำชุดกีฬานะครับ ของร้อยสามนะครับ ปีนี้นะครับมา แจกเพื่อนๆซึ่งสั่งพิเศษกันนะครับนี่นะครับเขาน้อยสามสอง ชลบุรีนะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งที่ละเบิ้งมานาบนนี่นะเว้ยเสียงดังโป๊ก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 เออคุณนายก็บริการดีเสือฟังหัวหน้าพดดี
ตอนนี้นะตอนนี้นะตอนบ้านนี่ว่าเป็นไผล่ะ
มันคนละเทียกันหรอก
คุณนายนิสัยดีเลย
ลาบลาบลาบ
ลาบ
เคเคเค
เนี่ยเนี่ยมันเบิ้งเบิ้งเบิ้งที่ละเบิ้งหัวหน้าบนนี่นะเว้ยเขียงดังโป๊ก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 เออคุณนายก็บริการดี เสือฟังหัวหน้าพดดี ทีมงาน
ห้องอะไรนะครับ
สามสามไอ้สามสี่
อ่ะกินกินก้อยกินก้อย
อันนี้สามเจ็ดป่ะเนี่ย ครับนี่ตรงนี้แถวนี้แหละ
นี่ไงยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า
นี่ครับนี่
โอ้แซ่บคักฝีมือป๋าพาชิม ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย
เอานี่น้ำ
เดี๋ยวจะได้ว่ายน้ำ
เฮ้ยจะเป็นของแสบเนาะ
นี่ละนี่ละของมักแซ่บแซ่บสารบ้านเฮานี่ละ
สรรหาผง
คักคักคัก
ผู้ใดเป็นผู้พกไข่
เป้าหมายที่มาตะวินกันย้อนนี่ละ
ครับนี่แม่เจ้าบ่พก
<laughs>
อย่าดองพ่อ
ยอดยาดอง
กินร่วมหมดเลยเนี่ย ธรรมดาเนี่ย ไอ้ลุนวิทย์มวกเหล็ก
เรียกว่าข้าวข้าวกันหิวอ่ะ
มันก็หิวแล้วมันแซ่บ
แซ่บ
ได้เอาแม่แต่ก่อนยังไปหอมพ่อให้พ่อกินก่อนเขาเจอของมัก
นั่นน่ะไม่อ่อนสมปลา
น่าใจไหม
ใส่ใส่ใส่สมปลาแกไม่สู้
สมปลาโด
เอ้าแรกมันสิบ่แซ่บเดี๋ยวมันไป หลายเรื่องหลายงาน
สมปลาโด
มีก็แบบแบบไม่ตองก็มี
แกมาแกมา
สมปลาโด อันอันนี้อันนี้สมปลาตอง
บุญบ้านเฮาละมื้อนี่ แรกมันจะพาไปยาวหน้าห้าง
เพื่อนๆที่เดินทางมาถึงนะครับก็ มาทักทายกันนะครับ เพื่อนบัดดี้นพวงศ์นะครับ เพื่อนโชคนะครับ อีกหลายๆคนนะครับ ก็มาทักทายซึ่งกันและกันนะครับ ก็ ปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่ง เพื่อนหอยเพื่อนหอย
ซอยจุครับซอยจุ ดำเนินงาน โดยป๋าพาชิม
ขอบคุณป๋าพาชิมเนี่ยขอบคุณป๋าพาชิมขอบคุณครับป๋าป๋าสาวสวย เยี่ยม
มาทีหลังมึงจำน้ำมึง ป๋าพาชิมป๋าพาชิม
แก้วแก้วแก้วเทปหน่อยแก้วเทป อะไรโซดาบอกอะไร โซดา โซดาน้ำแดงหมดเลย
ของนายนะ
แก้วมันหยอดตาเปล่านะ แก้วมันหยอดตาเปล่าแก้วมันน้อย
แก้วใหญ่
เอาไว้ แก้วไปไหนหมดเลย
ซอยจุครับซอยจุ พบปะสังสรรค์ เขาน้อยสามสอง
อร่อยนะ
ร้อยสาม
บอกกูยัดจะเดียวกูอยากคนเดียวว่ะ
ป๋าพาชิมป๋าพาชิม ป๋า ป๋าทำทั้งวันครับ เพื่อนก็กินไม่รู้จักอิ่ม
ทำทั้งวัน
ป๋าเลอะป๋าป๋าเริ่มเหนื่อยแล้วครับเอาเชิญแดก
แม่นบางวัน
ลิบลิบอีเมื่อตามมัน
นี่ตอนแยกนะ
หนึ่งเมดเลยนะตามแซ่บระยองระยองซ้ำเลย ผมซื้อรถก็เป็นเหมือนแต่ซ่อ
ได้หน่อย
แป้งนวดแป้งนวด
เอาไม้มาลูกครับพี่พ่อไป
สี่ กุมภาพันธ์ พบปะสังสรรค์ เขาน้อย สามสิบสอง ร้อยสาม ไร่อรุณวิทย์ มวกเหล็กสระบุรี
อ้าวได้ที่แล้วนะครับเสียกูลจาก ภูกลางนะครับ
เอาเลยนะจูเลยนะมาจากไหนนะนี่ผมมาจากไหนเลยนะครับ
คนคนกรุงเทพครับ
ไม่ไม่ไม่ ต้องผัดผักด้วยผัดผักผัดผักผัดผัก
เอาผักเยอะผักเยอะ
ผักประกาศดีนะ
เสียกูล
อันไหนก็ได้
ปีหน้าเด้อจัดขั้วให้ป๋าพาชิมเลยจัดขั้วเลย ไฟก็ต้องให้มันเล่งให้มันได้ใจเลย ตอนนี้มันก็ได้ เออ
เป็นบริเวณงานนะครับ ริมสระน้ำ
มาชิม สามจอก
ผมหิวผมเห็นคิวเพลงแล้ว ยานะ อะไรนะดาวพยา อะไรนะยายาอะไรใช่ไหม
เอาอะไรมาเนี่ยเอา เสื้อเบอร์หกกับเพื่อน
อยู่ไหนวะ
ครับเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยนะครับ ในงานก็ทักทายไปเรื่อยนะครับเสียเข้านะครับ ก็ เดิน ทักทายกันนะครับตามภาษาเพื่อนฝูงนานๆได้มาพบปะกันทีนะครับก็นั่ง คุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันไปเรื่อยๆนะครับนั่งทานข้าว ไป ครับนี่ก็เป็นเสี่ยขุนนะครับจากภูเรือนะครับ เจ้าของไร่กาแฟนะครับรูปหล่อ
รอเต้ารางวัลใหญ่
โอ้เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเปิดได้ครับเปิดได้
เล่นเล่นอะไร
โอ้อันนี้เป็นขวัญถุงครับเป็นขวัญถุงเออโอเค
ครับ อย่าไปแทงหมดนะครับกักกักไว้มั่ง
ขวัญถุงขวัญถุง
กักไว้มั่ง
ไม่ไม่
เอาไปเลย
ครับเอาไปเลย
ให้ไปต่อทุน
อ่าต่อไปรางวัลที่สี่ครับต่อไปรางวัลที่สี่ครับรางวัลที่สี่อ่า เบอร์ เบอร์อะไรเบอร์ สิบเอ็ดครับ นิรันดรครับนิรันดร
พอดีนะครับป๋าก็ได้รางวัลนะครับ ก็ ให้ คุณนายนะครับ เดินไปจับ รางวัลนะครับ ก็จะได้ <laughs> อะไรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่เป็น กระเป๋าตังค์เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดู ว่าได้มากี่บาทนะครับนี่ นี่นะครับ อ้าวสามร้อยบาทไทย บรรยากาศ นะครับ การจับฉลากก็ สนุกสนานนะครับ เรื่อยๆ แม่บ้านก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ จับฉลากได้รางวัล นะครับ ก็มีการ ร้องเพลงนะครับ เสียไก่นะครับ
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จะเศร้าจะซอยจุมา มาอย่าดอง ซอยจุมาเด้อเตือน ที่หาแล้ว